วันนี้ก็จะมาแนะนำการดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมสำหรับการเทรดนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม MetaTrader 4 นะครับ ก่อนอื่นเลยอันนี้ก็จะเป็นระบบของ iOS นะครับ มาที่ App Store นะครับผม กดมาที่ App Store ไปที่คำว่าค้นหานะครับ ค้นหาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็กดคำว่าค้นหา ก็คือเป็นการโหลดแอปปกติอะครับ เป็นการโหลดแอปปกติ ก็ Meta ตัวนี้ครับ อันที่2เห็นไหมฮะ MetaTrader 4 ตัวนี้ครับ ก็เลือกได้เลยครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับ หน้าตามันจะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปคน3คนตรงนี้ครับ ไม่ใช่อันแรกนะ มันจะอยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยโอเค หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดครับ ก็ไม่อนุญาตนะครับ โอเค ยอมรับ ยกเลิกก่อนนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการเปิดโปรแกรมธรรมดานั่นเอง หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ MetaTrader 4 นะครับ คราวนี้วิธีการล็อกอินนะครับ ก็คือกดโปรแกรมเข้าไปเลยนะครับ พอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ขึ้นมาหน้านี้ครับ หรือไม่ขึ้นมาหน้านี้ หรือใครที่มีแล้วก็ช่างนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ครับ ให้มาที่คำว่าตั้งค่านะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับ ไปที่คำว่าตั้งค่าปุ๊บนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ให้มันอยู่ในโหมดของฟังก์ชันตั้งค่า มันมีราคากราฟการซื้อขายประวัติการซื้อขาย ให้มาอยู่ในโหมดของการตั้งค่านะครับ แล้วไปที่คำว่าบัญชีการซื้อขายนะครับ อันบนสุดเลยนะครับ คราวนี้ก็กดบวกครับ กดบวกด้านบนนะครับ ตอนนี้เรามี ID Trade อยู่แล้วนะครับ เรามี ID Trade อยู่แล้วจากที่น้องแอดมินสมัครให้นะครับ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะครับ คือตัวนี้นะฮะ ก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับคำว่าเซิร์ฟเวอร์ใส่ชื่อบริษัทนะครับ มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แจ้งในอีเมลนะครับ อย่างยกตัวอย่างของผมนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เรียว2นะครับโอเค ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็น XM Global นะครับ ก็เลื่อนหาของผม ของใครของเซิร์ฟเวอร์แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะอยู่ XM Global Real 2 นะครับ จะอยู่ในโหมดตรงนี้นะครับ ของอันนี้คือของผมนะสำหรับ ID ผม แต่ ID ท่านอื่นอาจจะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ ผมก็เลือกครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ หลายๆท่านสงสัยว่าเซิร์ฟเวอร์เอาจากไหนนะครับ ให้ไปดูในอีเมลนะครับ ในอีเมลหรือสอบถามน้องแอดมินที่สมัครให้นะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินจะส่งให้นะครับโอเค คราวนี้ก็มาลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็คือใส่ ID Trade เข้าไปเลยนะครับ ID Trade ของผมนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้ อันนี้คือเรียบร้อยครับ สังเกตดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมมันจะอยู่ในหมวดราคา เดี๋ยวเรากลับมาที่การตั้งค่าใหม่นะครับปึ๊บเห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่า ดนบสแมบกรอันนี้ก็คือชื่อของผมเองเป็นบัญชีเทรดของผมเองนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูอันอื่นเนี่ย ผมอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมาที่การ ตั้งค่ากราฟกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่ากราฟตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วให้ตั้งตามผมนะครับ ให้ตั้งหน้าตาประมาณนี้เลย ติ๊กเครื่องหมายถูกที่กราฟแท่งเทียน แล้วมาที่ตัวคำว่าตัวแบ่งช่วงเวลานะครับ ตัวแบ่งช่วงเวลา พอแบ่งช่วงเวลาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดูที่ตัวแบ่งช่วงเวลาเสร็จ ให้มาที่ตัวด้านล่างครับผม Trade Level นะครับ ตรงนี้ครับ ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกให้เป็นอย่างนี้เลย ต่อมานะครับ แล้วมาที่คำว่าการตั้งค่าสีนะครับ มาที่การตั้งค่าสีตรงนี้ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างการตั้งค่าสี การตั้งค่าสีเนี่ยให้ตั้งตามผมเลยนะครับ ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้อยู่ในทิศทางเดียวกันเวลาดูกราฟนะครับ ก็ไปที่คำว่าแผนครับปึ๊บ ไปที่ตัวสุดท้ายนะครับปั๊บ custom นะครับ แล้วก็มาที่พื้นหน้าเป็นสีขาว เส้นตารางตรงนี้ครับ ให้ปรับเป็นสีดำนะครับ เพื่อกราฟมันจะได้ดูง่ายๆครับ แท่งราคาขึ้น แท่งราคาลงเป็นสีแดง แล้วก็แท่งราคาขึ้นเป็นสีเขียว แท่งราคาลงเป็นสีแดง โอเค ก็ อย่างนี้นะครับ ให้ตั้งตามนี้เลย นะครับ ให้ตั้งสีตามนี้เลย หลังจากตั้งสีเสร็จแล้วนะครับ ให้กด back กลับไปนะครับ ตรงกราฟด้านบนนะครับ โอเค เรียบร้อยก็กด back กลับไปอีกนะครับ คราวนี้ไปดูที่คำว่ากราฟครับ ไปดูที่คำว่ากราฟตรงนี้นะครับเมนูที่2นะครับ กดปึ๊บ มันก็จะได้กราฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กราฟขึ้นมาเนี้ยมันก็จะมีลักษณะกราฟเยอะแยะมากมาย เราอยากจะดูงงงๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทำตามผมตามนี้เลยนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมาดูตัวมันเหมือนตัว F เนี่ยข้างบนนะครับ กดเลยครับปึ๊บ มันจะมีตัวนี้ครับ RSI ตรงนี้อยากให้ลบออกก่อนเลยนะครับ ลบออกก่อนเลย ถ้าเป็นiOS ก็สไลด์นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าลบ แล้วก็ back กลับมาดูเห็นไหมกราฟมันก็จะดูโล่งนะครับ ดูโล่งดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าเส้น moving average นะครับ เพื่อประกอบการสอนนะครับ เพื่อที่ พี่ๆหลายๆท่านจะได้ดูกราฟดูเรื่องของทิศทางเทรนได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็กดมาที่ตัว F เนี่ยด้านบนเนี่ยเหมือนเดิมเลยแล้ว ปุ๊บ แล้วไปที่คำว่าหน้าต่างหลักครับ เลือกไปที่คำว่า moving average ตรงนี้นะฮะ กดปุ๊บ ในช่วงเวลา อันแรกนะครับ ให้ใส่ค่าเป็น 20 นะครับ ให้ใส่ค่าเป็น 20 โอเค 20 แล้วมาที่วิธีการมาที่คำว่า exponential นะครับ ส่วนสีนะครับ ส่วนสีเนี่ยแนะนำให้เป็นสีชมพูก่อนนะครับ ให้ ถามว่าทำไมต้องทำสีตามบ๊อบนะครับ เพื่อที่มันจะสอดคล้องกับเวลาเราสอน เราจะได้ดูกราฟอันเดียวกัน ดูสีอันเดียวกัน เวลาอธิบายมันก็จะได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นตั้งตรงนี้เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ เนี่ยเราก็จะได้เส้นชมพูมาเส้นหนึ่งเห็นไหมฮะ คราวนี้ดึงมาอีกเส้นหนึ่งครับ เพราะว่าเราจะใช้ด้วยกัน 3 เส้นนะครับ มาที่ตัวเดิมนะครับ ตัวด้านบนนะครับ ตัวด้านบนคือตัวนี้นะครับ ตัวเหมือนที่เหมือนตัว F เนี่ยแหละ กดมาปุ๊บ แล้วไปที่หน้าต่างหลักเหมือนเดิมครับ แล้วไปที่ moving average ทำเหมือนเดิมเลย แต่แค่มาเปลี่ยนค่าตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสี คราวนี้เราจะใส่ค่า 50 นะครับ ส่วนสีเราจะมาใส่เป็นสีขาวครับ แล้วก็กดบันทึกครับ โอ้แล้วก็กดเสร็จสิ้นปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าเราก็จะมี 2 เส้นขึ้นมา เราจะได้เส้น 2 เส้นขึ้นมา คราวนี้เหลือเส้นสุดท้ายครับ ก็กดที่เดิมเลย ไปที่หน้าต่างหลักครับ ไปที่ moving average ครับ แล้วก็มาที่ช่วงเวลาตรงนี้ให้ใส่ 200 นะครับ แล้วก็สีนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็ได้ จะได้เห็นชัดๆแล้วก็กดบันทึกครับ กดเสร็จสิ้นครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้เส้นด้วยกันเนี่ยมาประมาณ 3 เส้น เห็นไหมฮะ ผมก็จะมีเส้น 3 เส้นตรงนี้ ผมก็จะมีเส้น 3 เส้นตรงนี้ให้เห็นนะ อันนี้คือการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับพี่ๆที่ เตรียมตัวการเรียนพื้นฐานการเทรดผ่านมือถือนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของการออกออเดอร์ออกคำสั่งหรือการดึงกราฟ การเลือกใช้งานกราฟ เดี๋ยวเราว่ากันในเนื้อหา ที่แบบเต็มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแนะนำการล็อกอินแล้วก็ตั้งค่าพื้นฐานในการเรียนการสอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ